อ๋อ มีอาการอะไรครับคุณเพ่ย
ก็รู้สึกปวดหลังอะค่ะเวลานั่งนานๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อ คราวนี้มันคงป้องกันนะครับมาป้องกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ นอนหงายนะครับนอนหงาย เราก็จะดูก่อนนะครับว่า วัดส้นเท้า สองข้างนี่ เท่ากันนะครับ ปกติถ้ามีปัญหามันจะสั้นยาวไม่เท่ากันนะครับระดับหัวเข่า ความตึงของกล้ามเนื้อ ขาแล้วก็กล้ามเนื้อหลังนะครับเดี๋ยวช่วยนอนตะแคงทีนึงนะครับ พลิกนะครับ กล้ามเนื้อหลังก็ ตึงเล็กน้อยนะครับช่วงนี้ตึงเล็กน้อย ความตึงของกล้ามเนื้อเกิดจากการใช้งานนี่คือมีความตึง
ใหญ่เวลา
ปกตินะครับไม่มีแบบตึงแบบไม่ปกติกับปกติ
แต่อันนี้ไม่เคยเป็นเลย
เดี๋ยวจัดกระดูกเลยนะครับ
ได้ค่ะ โอ้โห
ดังเลยนะครับ นอนหงายอีกทีนึงนะครับ ตะแคงข้างนี้เลยได้ครับ ดังเลยนะครับนอนหงายนะครับ เคยตอกหรือยังครับ
ก็ไม่ค่อยได้ต่ออะค่ะปกติเวลาปวดหลังก็ออกกำลังกายเองที่บ้าน
วันนั้นไปตอกในรายการเลย
ใช่ค่ะ
รายการที่อยู่ในจริงนะครับ
ไม่เคย ส่วนมากก็
วันนี้ก็พาเพื่อนมารักษา
ใช่ค่ะเพื่อนก็ปวดหลังเนื่องจากยกของหนักเหมือนกัน
โอ้บางทีเล่นเวท เล่นแล้วมันก็มีผิดพลาดบ้างนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาซื้อยามาทานเองมันไม่หายอะค่ะไปหาหมอก็ไม่หายเหมือนกัน
คือยามัน บรรเทาเบื้องต้น นะครับแต่ถ้าว่าเป็นที่ระดับกล้ามเนื้อลึกๆหรือว่าเป็นที่ การทำงาน ออฟฟิศนั่งคอมพิวเตอร์นานๆมันก็ต้องจัดกระดูกร่วมด้วย นะครับก็ถือว่าไวกว่า บางทียาจะมีผล ต่อกระเพาะอาหาร นะครับ เดี๋ยวลองดูนะครับว่าตึงไหม โอเคเดี๋ยวลองข้างนี้ดูนะครับ ข้างขวายังตึงอยู่นิดๆเวลางอนี้ ช่วงจะแบบ นี่ฮะช่วงเข่าด้วย เส้นนี้ก็เรียกว่าเส้น ปิงคลานะครับ มันจะมาจากท้อง ถ้ากินข้าวไม่ตรงเวลา แล้วมันก็มาลงที่ข้อพับใต้ข้อพับเข่า แล้วก็อ้อมไปด้านหลัง แล้วก็มาขึ้นที่บ่าที่คอบางครั้งก็เครียดร่วมด้วย นะฮะช่วงนี้ มีเจ็บนิดนึง
มือหนูไม่อยู่นะ